สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมพีช Superbest Auto และรายการซื้อเถอะครับผมขอ ก็วันนี้นะครับกลับมาพบท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ สถานการณ์ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยปกติเลยนะครับ ก็เป็นห่วงท่านผู้ชมพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเอ่ออยากให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยนะครับ ปลอดจากโรคร้ายนะครับ แล้วก็ วิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีรถหนึ่งรุ่นอ่าเป็นรถราคาไม่แพงนะครับ ราคาย่อมเยาวปีใหม่ เป็นรถยอดฮิตของ อ่าค่าย Honda รุ่นหนึ่งเลยนะครับ จะเป็นรถอะไรนั้นไปชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ไปครับ สำหรับวันนี้นะครับ พระเอกของเราได้แก่ Honda Jazz นะครับ โอ้โห เป็นไงกันบ้างครับ ผมว่า โฉมนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยหน้าตาดีทีเดียวเลยนะครับ สำหรับผมเนี่ยผมชอบโฉมนี้นะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็น รูปร่างหน้าตานะครับ สมรรถนะนะครับ หรือว่าระบบเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ต่างๆนะครับ ผมรู้สึกว่าโอ้โห ลงตัวทีเดียวเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ แล้วก็ ราคาเนี่ยก็ไม่สูงนะครับ ราคาจับต้องได้ อย่างคันนี้เนี่ยผมขายอยู่แค่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวส่วนลดเนี่ย ท้ายคลิปหรือยังไงมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านแน่นอนนะครับ แต่ขออุบไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยฟังก์ชันออปชั่นสมรรถนะที่ให้มาสำหรับรุ่นนี้เนี่ยโอ้โหผมว่า แจ๊สสองรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีให้แน่นอนครับ ส่วนจะดีกว่าเจ๋งกว่ายังไง เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปชมข้างในพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากแผงประตูนะครับขวาด้านคนขับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์กระจกนะครับแล้วก็ ตัวปรับกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ตัวล็อกกระจกครับ อันดับต่อมานะครับไล่มาเลยนะครับ มาดูโครงสร้างหลักกันก่อนนะครับนี่ ดูหัวน็อตนะครับหัวน็อตมีรอยแต้มสีนะครับพวกนี้นะครับ ซอกเดิมนะครับ ยางนี่ยังนิ่มๆเลยนะครับดูไม่มีคราบสีนะครับ อันนี้เสา บี นะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับน็อตไม่มีรอยถอดรอยไขนะครับ นี่นะครับตัวอักษรที่ตอกยังคมนะครับ เดี๋ยวผมจะดึงให้ดูนะครับขอบคิ้วขอบประตูนะครับนี่ เนี่ยเม็ดอาร์คกลมนะครับ สีเรียบเนียนปกตินะครับ เป็นไงครับความเดิม รถคันนี้เดิมๆเลยนะครับ แล้วก็ซื้อรถกับทาง Superbest Auto นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ รถทุกคันที่ออกจากเราไปเนี่ยเรารับประกันโครงสร้างหลักนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ แล้วก็รับประกันเลขไมล์แท้นะครับ ไปชมภายในกันนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า S นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ Honda Jazz คันนี้นะครับถึงเป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่ก็ความปลอดภัยออปชั่นฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็มีมาให้พอสมควรนะครับเดี๋ยว เรามาลองสตาร์ทกันครับ มาดูกันซิว่าเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบแปด กิโลเท่านั้นเองนะครับรถปี สองพันสิบห้า นะครับตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หก ปีนะครับตกวิ่งกิโลละ หนึ่งปีเนี่ยวิ่งปีละหมื่นกิโลเท่านั้นเองนะครับ
Wow. Sean on the beat.
มาดูที่ด้านพวงมาลัยกันก่อนนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับ ส่วนมัลติฟังชันเนี่ยถ้า ท่านผู้ชมหรือลูกค้าเนี่ยสนใจนะครับตัวนี้ผมติดเพิ่มให้ได้นะครับฟรีนะครับผม แล้วก็ถัดมาทางด้านซ้ายนะครับนี่ก็จะเป็นวิทยุผมกดให้ดูครับ อ่าเห็นหน้าตาธรรมดาอย่างนี้นะครับจะบอกว่าโอ้โหฟังก์ชันไม่ธรรมดานะครับก็จะเล่น ซี ดี ได้นะครับมีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม อ่าเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับสามารถเอ่อเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับด้านล่าง เดี๋ยวผมจะเลื่อนกล้องไปให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็แอร์นะครับ เป็น manual นะครับ ตัวนี้ปรับอุณหภูมิพัดลมนะครับ ไลท์ฝ้าหลังครับผม เนี่ยครับ ช่องนี้นะครับ ช่องเสียบ ยู เอส บี ของวิทยุนะครับ ตัวนี้ก็เป็น power outlet ครับผม เอาไว้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไว้เสียบชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับ อันนี้ก็เป็นคอนโซลเกียร์นะครับผม เบรกมือที่วางของนะครับ ที่วางแก้วน้ำด้านหลังก็ถือว่าให้อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมา ค่อนข้างครบนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี แอร์แบ็ก นะครับ ฝั่งคนนั่งครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเก๊ะเก็บของนะครับ book service คู่มือนะครับ แล้วก็นี่นะครับสำเนารถครับผม
Sean on the beat.
รถปี สองพันสิบห้า นะครับ อ่าแล้วก็มาด้านขวานิดนึงครับ ตัวนี้ที่วางแก้วฝั่งคนขับนะครับ ก็ตัวนี้ผมชอบมากครับ สะดวกสบายทีเดียว ปุ่ม Econ นะครับ ก็คืออ่าเป็นโหมดแบบประหยัดพลังงานนะครับ ผมกดให้ดู สังเกตที่เรือนไมล์นะครับ ก็จะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ เป็นรูปใบไม้ต้นไม้นะครับ และที่สำคัญของรุ่นนี้นะครับ ที่ไม่เคยมีมาก่อนคือ traction control นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเอ่อ Honda Jazz รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สาม และก่อนหน้านี้ไม่มี traction control นะครับ รุ่นนี้มี traction control ถือว่าช่วงล่างเนี่ยทำได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งตอนที่เราไปทดลองขับกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังกันครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก่อนที่เราไปชมภายในดูโครงสร้างหลักกันก่อนครับ ดูที่เสา B นะครับ นี่ อันนี้คือความเดิมเลยนะครับของรถ เนี่ยนะครับ เม็ดอาร์คพวกนี้นะครับ สีนี่จุดเล็กๆสำคัญสำคัญนี้ครับ อย่างสติ๊กเกอร์พวกนี้นะครับ Honda เนี่ยจะมีทุกรุ่นนะครับ ส่วนตำแหน่งเนี่ยผมไม่แน่ใจต้องดูเป็นรุ่นๆไปนะครับ
Sean on the beat.
ก็มาดูกันที่ภายในครับ ก็เบาะสะอาดเรียบร้อยดีนะครับ ตัวนี้ก็จะให้เป็น ISOFIX มาแล้วนะครับ นี่สามารถติดตั้งคาร์ซีทที่เป็นระบบ ISOFIX ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ เอาไว้ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ถือว่าฟังก์ชันนี่ไม่ธรรมดานะครับ รถบางรุ่นที่เป็นรถไซส์ใหญ่กว่านี้ยังไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของฝากระโปรงหลังกันบ้างครับ อือหือนี่นะครับ จุดเด่นของ Honda Jazz ตั้งแต่รุ่นแรกจนถึงปัจจุบันนี้ก็คือ พื้นที่ห้องสัมภาระด้านหลังนะครับ ก่อนที่เราจะไปชมข้างในกันเหมือนเดิมครับ โครงสร้างหลักครับ ดูความเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะนะครับผม รอยน็อตรอยไขเนี่ยนะครับ ปกติถ้ารถมีการทำสีภายในเนี่ยยังไงตรงนี้นะครับ ต้องมีคราบสีให้เห็นแน่นอนครับ อันนี้หัวน็อตเดิมไม่มีรอยแกะนะครับ นี่นะครับ ยางเนี่ยต้องถ้ามีแป้งนี้ยิ่งดีครับ เดิมเลยนะครับ ตะเข็บฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวเรามาชมพื้นที่ภายในกันนะครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ Honda Jazz ทุกรุ่นพับเบาะได้ครับ พับได้แบบนี้ด้วยนะครับ ระนาบไปเลยนะครับ ผมพับให้ดูสองฝั่ง นี่นะครับ ก็จะเรียบไปเลย ผมว่าใส่มอไซค์ได้คันหนึ่งนะครับ กว้างขนาดนั้น เดี๋ยวผมให้ชมจาก ฝั่งด้านคนนั่งด้านซ้ายนะครับ อ่าเดี๋ยวเราแวะดูน้ำมันที่เติมได้สำหรับรถคันนี้กันก่อนนะครับ ก็ นี่นะครับ สรุปง่ายๆเลยครับ เบนซินทุกรุ่นนะครับ ทุกตัวนะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ เติมได้หมดตั้งแต่ อี แปดสิบห้า อ่า อี ยี่สิบ เก้าสิบเอ็ด โซฮอล เก้าสิบห้า โซฮอลนะครับ เติมได้หมดเลยนะครับ โหสุดยอดเลยนะครับ เต็มถังก็แค่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับผม นี่นะครับ โอ้โห กว้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองยกขึ้นกันดู ง่ายนะครับ แค่นี้นะครับ ปึ๊บ ดัน อ่า แค่นี้เองนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ด้านหลังนี้เนี่ยก็จะมีขาอย่างนี้นะครับ ปล่อยลงไปปุ๊บกด เรียบร้อยครับ แน่นสนิทดี อ่า มาชมนะครับ ฝั่งคนนั่งหน้าด้านซ้ายกันนะครับ ก็รถสภาพใหม่เลยนะครับ เบาะนี่ก็ เบาะสะอาดนะครับ เดิมๆ ตัวนี้ยังพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ แล้วก็นี่เพลทนะครับของ Honda ทุกคันต้องมีนะครับ จะบอกเลขตัวถังนะครับ แล้วก็เลขเครื่องครับผม รหัสสีอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมความเดิมของฝากระโปรงกัน แล้วก็ไปดูเครื่องยนต์พร้อมๆกันครับ ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ ส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก่อนที่จะไปดูเครื่องยนต์กันอ่าผมอยากให้ดูโครงสร้างหลักที่สำคัญเลยนะครับ ที่การจะซื้อรถมือสอง ทุกคนต้องดูที่ฝากระโปรงหน้านะครับ ส่วนใหญ่จะดูเป็นอันดับแรกเลยนะครับ ฝั่งคนขับนะครับ ด้านขวาหรือซ้ายมือผมนะตอนนี้นะครับน็อตแก้มนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ ตะเข็บต้องอยู่นะครับน็อตไม่มีรอยไข อ่าอันนี้น็อตด้านในนะครับ ไม่มีรอยไขนะครับล็อต อ่าน็อตฝากระโปรงนะครับ อันนี้น็อตฝากระโปรงหน้าด้านบนไม่มีรอยไขนะครับ รูต้องกลมนะครับ ตัวนี้ไม่มีรอยไข เนี่ยนะครับ รูกลมลูกศรมีนะครับ สติกเกอร์อยู่นะครับ อลองดูตะเข็บนะครับ สติกเกอร์มอกอะไรอย่างนี้นะครับ รถที่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาเนี่ย บางทีสติกเกอร์พวกนี้ไม่มีติดมานะครับ ก็จะเป็นโล่งๆเลยครับผม ไล่มานี่เป็นฝั่งคนนั่งหน้าด้านซ้ายแล้วนะครับน็อตกลมไม่มีรอยแกะเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ แก้มฝั่งคนนั่งหน้าด้านซ้ายนะครับ คานหน้าครับผมนี่นะครับ จะบอกว่าคานหน้านี่ต้องไม่ทำสีนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่เป็นสีพื้นนะครับ ไม่ทำสีนะครับ ดูจากด้านในก็ได้ครับเนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ยหัวซุ้มโช้คนะครับ หรือพวกนี้นะครับ สังเกตว่าจะเห็นเป็นสีเทาๆนะครับนี่ ตรงนี้ซีลเดิมนะครับ ปกตินะครับ ส่วนเจ้า เครื่องยนต์คันนี้ก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เบนซินนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เบนซิน กำลังอยู่ประมาณร้อยกว่าม้านะครับ แต่ว่าแรงบิดตีนต้นค่อนข้างดีนะครับหนึ่งคือเป็นเครื่องเล็กนะครับ แล้วก็มีระบบวาล์วแปรผันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เป็น iVTEC และพัฒนาจาก VTEC ขึ้นมาก็จะเป็น วาล์วแปรผันฝั่ง ไอ ดี ไอเสียนะครับ ให้พละกำลังที่ดีแล้วก็ประหยัดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของ Honda คือเสื้อสูบเนี่ยเป็นมีเนียมนะครับ ก็เบามากครับ ลดภาระการแบกของหนักๆได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับมี เอ บี เอส มาให้นะครับ แล้วก็มี traction control ด้วยสุดยอดเลยนะครับ เป็นแจ๊สรุ่นแรกนะครับที่ให้มา ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันมากครับ อัตราเร่งดี วิ่งในเมืองได้ ต่างจังหวัดก็ได้อยู่ครับ จะดีเหมือนที่ผมได้คุยเอาไว้ หรือเปล่าเดี๋ยวไปทดลองขับกันครับ ไปทดลองขับเจ้า Honda Jazz คันนี้กันครับ ไปครับ ก็ก่อนจะ ขับรถทุกครั้งก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยกันด้วยนะครับ ก็ Honda Jazz นะครับ จุดเด่นเลยนะครับก็คือ เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ คือรถแฮชแบ็กนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเนี่ยเอ่อออกมารุ่นแรกก็คือปีประมาณ สองพันสาม สองพันสี่ นะครับเอ่อผมว่าณตอนนั้นเนี่ย คือส่วนตัวเองเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมเคยใช้นะครับรุ่นแรกก็คือ ความรู้สึกแรกเนี่ยตอนนั้นทุกคนแบบตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นก็โด่งดังนะครับ ที่ญี่ปุ่นจะใช้ชื่อรุ่นว่า Fit นะครับ เอฟ ไอ ที Fit นะครับ แต่รหัสก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ เป็นตัว G แล้วก็ตัว D Dog นะครับ จี ดี วัน จี ดี ทรี อะไรอย่างนี้นะครับ กลับมาที่บ้านเราครับก็ถือว่าเป็นของใหม่ของแปลกก็ว่าได้นะครับ ในยุคนั้นเนี่ยเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตูแล้วก็ มีหลากสีให้เลือกนะครับ ฟ้าชมพูขาวดำแดงน้ำเงินก็ถือว่าโอ้โห ตอบโจทย์วัยรุ่นสมัยนั้นมากครับ ฮือฮามากนะครับ ยอดจองถล่มทลายใช้กันทั่วบ้านทั่วเมือง แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ สตาร์ทก็ตอนนั้นรู้สึกจะประมาณสัก ห้าแสน ขึ้นไป ตัวท็อปก็รู้สึกจะ หกแสน กว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ คือสุดยอดมากครับ แล้วก็ต่อยอดไปถึงจนปัจจุบันนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับสำหรับรถแฮชแบ็กอเนกประสงค์ ห้า ประตูนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ อัตราเร่งดีนะครับ ในตีนต้น ออกต่างจังหวัดเร่งแซง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ขับได้สบายครับ ไม่ต้องลุ้น เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ iVTEC กันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ไปครับ ความเร็ว แปดสิบ แล้วนะครับ ร้อยหนึ่งครับ ผมว่าจากประสบการณ์นะครับ ศูนย์ถึงร้อยนี่ สักก็สักประมาณ สิบ วิครับ ไม่เกินนี้ครับ สิบ วิบวกลบครับ ก็จริงๆเราขับใช้งานนะครับ ก็อันนี้แค่ทดลองให้ดูนะครับ ส่วนช่วงล่างนี่ ตั้งแต่ขับมาผมว่า Honda Jazz รุ่นนี้ช่วงล่างดีสุดครับ เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเคยขับที่ความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะครับ ผมว่าเรานั่ง สี่ คนเนี่ย ลมแรงๆบนทางด่วนเนี่ย ผมว่ายังมั่นใจได้ครับ พูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็การเก็บเสียงทำได้ดีขึ้นครับ พวงมาลัย จะรู้สึกดีกว่าตัวเก่าๆมากขึ้นครับ เวลาเราจับเนี่ยหลังพวงมาลัยรู้สึกมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ คือด้วยอาจจะเป็นด้วยน้ำหนักนะครับ ก็รู้สึกดีครับ ยิ่งเวลา มันเร็วอย่างเงี้ยพวงมาลัยก็จะหน่วงทำให้รู้สึกว่าเอ้ยหน้ามันไม่ไวทั้งที่จริงก็ Honda เป็นรถค่อนข้างไวอยู่แล้วนะครับ อย่างเงี้ยผมว่าขับสนุกมากนะครับ เร่งแซงทันใจแล้วก็ช่วงล่างดีนะครับ ช่วงล่างไม่กระด้างเลยนะครับ ออกแนวแบบ นุ่มหนึบนะครับ แต่ก็ไม่นิ่มไม่ย้วยนะครับผม อันนี้ผมเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกได้ว่าเออช่วงล่าง firm นะครับ คือจะพูดว่าเป็นรถที่ใช้งานง่ายจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่ หยิบกุญแจปลดล็อกสตาร์ทขับไปได้เลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เป็นรถที่แบบ เหมือนที่ผมได้บอกเลยครับ ขับง่ายขับสบายครับ แล้วก็ทุกของได้เยอะครับ ใส่มอเตอร์ไซค์ได้เป็นคันครับ อันนี้ส่วนตัวก็เคยเอาขนมอเตอร์ไซค์มาแล้วนะครับ หมายถึงรถส่วนตัวไม่ใช่คันนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องการกินน้ำมันเนี่ยเอ่อถ้าส่วนตัว แนะนำอย่างนี้ดีกว่าครับ ถ้ารถใช้งานทุกวันเติม อี แปดสิบห้า ก็ได้นะครับ ถ้าหาเติมง่ายนะครับ เติม อี แปดสิบห้า ครับ ก็เต็มถังเนี่ยไม่ถึง หนึ่งพัน บาท แล้วก็น่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณสัก สี่ร้อย โลนะครับ ถ้าเป็น อี แปดสิบห้า ถ้าเป็น อี ยี่สิบ เนี่ย ก็สัก สี่ร้อยห้าสิบ ขึ้นครับ น้ำมันก็เติมแพงขึ้นมาหน่อย แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็จะเติม อี ยี่สิบ แล้วก็ เก้าสิบห้า นะครับ เพราะตอนนี้ เก้าสิบเอ็ด โซฮอล์น่าจะไม่มีแล้วครับ อย่างเงี้ยเต็มที่ถังหนึ่งก็ หนึ่งพัน บาทครับ เฉลี่ย หนึ่งพัน บาทวิ่งได้ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ โล จริงๆถ้าเป็นคน ขับใช้งานปกติ สี่ร้อยห้าสิบ โลได้อยู่แล้วครับ ถือว่าประหยัดมากนะครับ หนึ่งพัน บาท สี่ร้อยห้าสิบ โล ตกโลหนึ่งประมาณสัก เท่าไหร่อ่ะ สองบาท สองบาท สองบาทกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือไม่ถึงด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ แล้วก็ความปลอดภัยก็อย่างที่บอกครับ แอร์แบ็ก สองใบ หน้าละด้านซ้ายด้านขวา Traction Control เอ บี เอส เข็มขัดนิรภัย โอ้ผมว่าเหลือเฟือแล้วครับ ความปลอดภัยระดับนี้ถือว่าเป็นมาตรฐานครับ ต่อให้มีความปลอดภัยมากมายเพียงไหนนะครับ ถ้าผู้ขับ แล้วก็ผู้โดยสารไม่คาดเข็มขัดนะครับ พวกนี้ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ ต้องเริ่มจากการคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนนะครับ อันนี้เป็นห่วงนะครับ ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะครับ ตามธรรมเนียมครับ เดี๋ยวเรามาเทส เบรกกันนะครับ ก็ความเร็วเหมือนเดิมครับ ประมาณ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ประมาณนี้นะครับ ไปครับ เอ บี เอส ทำงานนะครับ ถือว่า ตอบสนองได้ดีเยี่ยมควบคุมรถได้ง่ายนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับ ก็ผมว่าเป็นรถที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็ราคานะครับคันนี้เป็น Honda Jazz นะครับ หนึ่งจุดห้า S เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันก็เพียบพร้อมนะครับ บวกกับสภาพเนี่ยเอ่อโอ้โหเดิมบางทั้งคันนะครับ พูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เลขไมล์น้อยนะครับ book service คู่มือกุญแจสำรองครบนะครับ ราคาคันนี้เนี่ยผมเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแต่พึ่งนะครับอย่าพึ่งนะครับ เดี๋ยวก่อนอ่าถ้า อ่าลูกค้า เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็ลดเลยนะครับ สองหมื่น บาทนะครับ เหลือแค่ สี่แสนเก้าพัน นะครับ ฟรีประกันภัยนะครับอ่าฟรีถ่ายของเหลวนะครับอ่าฟรีน้ำมันเต็มถังนะครับ ฟรีค่าดำเนินการ ฟรีค่าโอนนะครับ แล้วก็ทางเราเนี่ยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ส่งรถทุกจังหวัดฟรีทั่วประเทศนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต่างจังหวัดเนี่ยยื่นเอกสารเซ็นไฟแนนซ์ก่อนผ่านอนุมัติแล้วอยากขึ้นมารับรถเองที่กรุงเทพนะครับ ทางเราเนี่ย support นะครับ ที่พักค่าเดินทางให้นะครับ ซื้อเถอะครับ ถือว่าผมขอ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ถ้ามีท่านผู้ชมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หาอยู่ฝาก เจ้า Honda Jazz คันนี้นะครับ ไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกก็ยังดีนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านที่เสียสละเวลามาดูมาชมกันนะครับ ก็ คราวหน้าผมจะนำรถอะไรมารีวิวให้ได้ดูได้ชมกันก็อย่าลืมติดตามนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งกดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมพีช Superbest Auto ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.